โอชิกุนาเลโอเอะโอเอะ
วันนี้เราอยู่กันที่ Artisan Factory ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่
อืม แน่นอนคนหล่อๆอย่างเราเนี่ยต้องมาจีบสาวสาวๆอ่ะให้เบอร์มาเต็มวันเนี้ย เบอร์เต็มเครื่องแน่เตรียมลบลบรูปไปเลยเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเมมเต็มเลยเบอร์สาวเต็มเครื่อง
เมมเต็มเมมเต็ม
เอา
เข้าไปข้างในแอร์เย็นมากข้างในอ่ะ ไป
ไปไหนอ่ะ ไม่ไม่ไปจีบสาวไปจีบสาวอ่ะ
ไปจีบสาว
เออไปก่อนไปก่อนไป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 ไกลๆไป
บ๊ายบาย เอาละค่ะ ความจริงทั้งหมดนะคะ ก็คือวันนี้เรามีภารกิจให้พี่ออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ โดยการที่วันนี้พวกเราจะให้ภารกิจพี่เป็นการแต่งตัวเป็นเมดมารับใช้ แล้วก็ให้บริการให้กับผู้คนทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังแต่งหน้า
ทำข้าวมั่ง
ไม่ทำ
<laughs> สาวเมดของเรา
เดี๋ยวบอกพากูไปจีบสาวไง
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราไป เริ่มทำภารกิจเลยครับผม
สมองเลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
มันหมดช่วงพักเที่ยงแล้ว
ตอนนี้กติกาวันนี้นะคะพี่โกะของเราเนี่ยจะต้องไปบริการเสิร์ฟน้ำให้กับนายท่านนะคะ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับนายท่านนะคะ แล้วก็สอบถามนายท่านว่า สอบผ่านหรือเปล่าในการเป็นเมดนะคะ ถ้าเกิดว่า ผ่านสามในห้าก็ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จนะคะ เราไปหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่า
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟรมครับผมอยู่นิติศาสตร์
แล้ววันนี้ก็เราจะมีภารกิจของเพื่อนๆมาทำกันนะคะ ก็คือจะให้ มีเมดมาบริการ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับ
ให้กับพี่เลย
คุณเฟรมนะคะ
งั้น
ก็ขอเปิดตัวเมดเลยแล้วกันค่ะ
เมดออกมาเลยเมด มาเลยครับ
อะไรวะพูดว่าอะไรนะ
พูดเลย
สวัสดีค่ะดิฉันอ่าชื่อชิโกะนะคะมามาจากญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นวันวันนี้จะมีน้ำมาจากญี่ปุ่นมาให้กับนายท่านนะเจ้าคะอ่าก่อนที่นายท่านจะดื่ม ดิฉันขอเปิดขวดนิดนึงนะคะ แต่หน้านายท่านไม่ค่อยเล่นเลยนะ ไม่มีโควิดค่ะเชิญเลยค่ะ ฝากถือเลยค่ะ ยังไงคะโอ้ขอโทษค่ะนายท่านค่ะขอโทษนะคะทำยังไงวะขอโทษค่ะนายท่านนายท่านนายท่านเอาหลอดออกหน่อยนะคะนายท่าน
นายท่าน
ก่อนที่จะมาดื่มน้ำเนี่ยอยากให้นายท่าน ถือน้ำมันคู่จะขอเสกคาถา
ได้
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ไม่กลัวพร้อมนะ
โอเค
โออิชิคุนาเละ โมเอะโมเอะ ระหว่างที่นายท่านกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการดื่มน้ำแสนอร่อยพี่โกะขออนุญาตมอบความบันเทิงให้กับท่านนะคะ
ครับผม สามสี่ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆตึ๊ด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 สาวบางโพนั่นโก้จริงๆตึ๊ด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  เตียงฟ้าพาเปียง พาเปียง พาเปียงพาเปียง
เอาอีกอ่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
กีล่าสัตว์เบากีล่าสัตว์
มาแช่คานมาแช่คานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด
เอ้ครับ เอ้ครับ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
มันกาควาย
สำหรับ ภารกิจของเมดพี่โกะในวันนี้นายท่านคิดว่าผ่านไหมคะ
ผ่านนะชอบไหม
ผ่านค่ะ
ชอบไหมสนุกดีใช่ไหม
สนุกดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
งั้นเราไปหาผู้โชคดีรายต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ชื่อพีม
เรียนอยู่คณะอะไรคะ
เวทครับ
พวกเรามีภารกิจให้กับเพื่อนๆนะคะ มาทำนั่นก็คือเป็นเมดมาบริการให้กับนายท่านนั่นเองนะคะ ขอเปิดตัวเมดด้วยค่ะ
มาเลยครับเมด
ค่ะนายท่านอ่าอีฉันนะฮะอ่าทำไมนายท่านต้องขำด้วยคะ อีฉันชื่อว่า ชิโกะค่ะมาจากญี่ปุ่นเป็นเมดนะคะ อ่าวันนี้จะมีน้ำดื่มมามอบให้กับนายท่านค่ะอากาศร้อนๆอยากให้นายท่านได้สดชื่น เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะดื่มน้ำนะ เรามีพิธีรีตองอย่างหนึ่ง
อ๋อต้องเสกคาถาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเคยใช่ไหมคะเคยเคยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เคย โอ้ยเข้าทางเลย
เข้าทาง
เลย
เข้าทางเมดโอเคฝากไว้
ค่ะนายท่านค่ะรับไปก่อนค่ะ
ครับไปก่อนนะครับ
ค่ะนายท่านหยิบหลอดให้หน่อยค่ะ ขอบคุณครับ โอเคนายท่านค่ะ งั้นนี้ขอเสก
นะ เออ
พีโกะฮะอย่าขัดจังหวะดิเออคนก็จะเสกเข้าใจเปล่า
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ ป้าบอโอเคขอโทษนายท่าน
นายท่านนายท่านเจ้าค่ะเดี๋ยวพี่โกะขอเสกคาถาเลยนะคะก่อนว่าพูดว่าอะไรวะ โอชิคุนาเล โมเอะโมเอะ ท่านจะตกใจนะคะมันเป็นการเสกคาถาระหว่างที่นายท่านกำลังดื่มน้ำนะคะอ่าพี่โกะขอมอบความบันเทิงโอเค music มาค่ะ
สามสี่ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่ละแต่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 สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่ละแต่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 ปา ปาเปียง ปาเปียงปาเปียงปาเปียงทางโน้น
เดี๋ยวท่านระวังนะคะ
สี่เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ท่านเต้นด้วยค่ะ
แชร์คาน แชร์คานตลกน้ำมันออกมาตลกน้ำมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายโอเค
เหนื่อยเหนื่อยขนาดนั้น
ถือว่าวันนี้ภารกิจเมดพี่โกของเราผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
ผ่านนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อูครับ เคครับ
เปิดเปิดตัวเมดเลยเมดมาเลยเมด
สวัสดีค่ะท่านคะดิฉันพี่โกะค่ะมาจากญี่ปุ่นนะคะวันนี้ พี่โกะอยากจะมามอบน้ำดื่มเย็นๆสดชื่นอร่อยๆของให้ในท่านทั้งสองค่ะเปิดบริการเปิดฝาขวดให้ก่อนนะคะเปิดเปิดขวดเปิดบริการนั่นมันปั๊มน้ำมันป่ะอ๋อหลอดค่ะลืมค่ะลืมค่ะ
ผสมยา
อุ้ยติดติด
โอ้ไม่ professional เลยอ่ะติดอีกแล้ว
พี่เขาก็จะ
เค็มแล้วเนี่ย
เค็มแล้วเอาเค็มแล้วเม
เค็มแล้ว
ติดหลอดไม่เป็นไรแต่ถ้าติดใจระวังข้างหลังนะคะ ขอเสกคาถาก่อนนะคะ
ขนาดแปลก
โอ้ยจิกุนาเละ โมเอะโมเอะ บี งงใช่ไหมคะงงเหมือนกันค่ะทำไมต้องทำก็ไม่รู้ ระหว่างที่คุณท่านทั้งสองกำลังดื่มน้ำด้วยความอร่อยและ เค็มนิดนึงสำหรับคุณท่านท่านนี้ ดิฉันขอมอบความสุขนอกจากน้ำดื่มสองขวดนี้ก็คือบริการ entertain ค่ะ
สาม สี่สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่ละแต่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 สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่ละแต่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 
นี่ไงท่านท่านจะ
เปียง พาเปียง พาเปียงพาเปียงพาเปียง เปียงเปียงอ้าวเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ แชร์กันเป็นเมาแชร์กันลกนังมันออกมา ลกนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ผ่านไหมคะ
ให้ผ่านไหม
ผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่านทั้งคู่เลยนะคะ
ผ่านครับ
ทำไมไม่เต้นด้วยเลยอ่ะ
ตัวจับใจเด็กครับพี่
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ขอบคุณ
ทางนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ชื่อฟิล์มค่ะเรียนอยู่คณะอะไรคะ
ศิลปศาสตร์ลาดกระบัง
ก็ขอเชิญเปิดตัวเมดได้เลยค่ะ
เปิดตัวเมดออกมาเลย
สวัสดีค่ะอาริกาโตโกไซมัสใช่ไหมวะค่ะคุณหนูไม่ตกใจกลัวนะเจ้าคะดิฉันเป็นเมดค่ะชื่อชื่อพีโกะค่ะคุณหนูคะวันนี้อ่าพวกเราคาเฟ่ของเรามีน้ำให้คุณหนูค่ะเป็นน้ำดื่มเย็นๆตอนนี้อาจจะเย็นน้อยหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนเดี๋ยวขอเปิดให้หน่อยนะฮะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
นิ้วก้อย
เออ
อ่ะดิฉันจะขอไล่เวทมนต์นะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะเก็บก่อน โอ้โหโปรสั้นชะมัดเลยเคยเข้าคาเฟ่ญี่ปุ่นไหมคะคาเฟ่ญี่ปุ่นเขาเมดเมดสาวจะมีไล่เวทมนต์ก่อนก่อนที่กินน้ำ ขำแล้วก็ไม่กล้าเล่น สามสี่โอชิกนาเล โมเอะโมเอะ
น่ากลัว
แล้วระหว่างที่คุณหนูของเรากำลังดื่มดื่มน้ำอยู่นะคะเรามีบริการพิเศษนะฮะเพื่อความบันเทิงรื่นเริงใจนะฮะ
ขอแบบสุภาพนะ
นิ่มๆนิ่มๆสามสี่
สาวบางโพนั่นก็จริงๆแต่ละแต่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 ละแต่ สาวบางโพนั่นก็จริงๆแต่ละแต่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 ละแต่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 เสียงป่าพาเปียง พาเปียง พาเปียง พาเปียงพาเปียงพาเปียงอ้าวสามสี่เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ตาแช่คานตาแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
เล่นด้วยกันค่ะเต้นด้วยค่ะ
มันตาหมดเต้นหน่อยเต้นหน่อยมันตาควาย
เต้นด้วยกันค่ะ เบาๆค่ะเพราะว่าคุณหนูเป็นสุภาพสตรีฉันก็เป็นสุภาพสตรีเหมือนกันเราต้องสำรวมนะคะ
ภารกิจที่พวกเรามอบให้เมดพี่โกะเมื่อกี้นี้ผ่านไหมคะ ผ่านค่ะผ่านนะคะ
ผ่านเหรอ สามผ่านเลยเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็สรุปว่า เมดพี่โกะของเราเนี่ยผ่านภารกิจค่ะ เย้
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่พวกเราทำกันในวันนี้นะคะ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเสียดสีหรือล้อเลียนใคร แต่สร้างมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันด้วยนะคะ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหน มีความชอบในคลิปของเราสนุกสนานเฮฮาหรืออยากสมน้ำหน้าผมก็ขอให้กดไลค์ Subscribe และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับกับ ZockTuek
เย้ เย้